กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผม FIWSAD ผมจะมาเล่น Roblox One Piece นะครับ วันนี้ผมจะมาฟาร์ม ให้ถึงเลเวล300นะครับ แล้วผมก็จะ ขี้เกียจฟาร์มว่ะแต่ผมจะฟาร์มให้ถึงเลเวล300วันนี้ตอนนี้ผมใช้ผลมืดอะไอ้ผลความมืดอะ ไอ้ผลหนวดดำอะ ใช่ มาฟาร์มเรื่อยๆครับ ผมใช้ผลความมืดไงมันเลยฟาร์มง่ายไง แล้วก็ ผมจะมาสอนครับ อันนี้อันแรกก็คือถ้าอัพมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมมันอัพมันก็คือหมัด อันที่สองมันก็คือหมัดอันแรกก่อน อันแรกก็คือหมัดกับมานาอันสีฟ้าๆที่มันโดดรอดูมันจะลดเห็นปะนั่นแหละ อันที่สองก็ เลือด อันที่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ อันนี้มันเป็นเลือด ใช่ แล้วมันจะเป็นหลอดเลือดอ่ะ อันที่สามก็คือมีด เนี่ยอัพมันจะเป็นตีแบบตีไว้อ่ะ อันที่สี่ก็คือ ปืน อันที่สามส่วนอันที่สามก็คือ skill ครับ ใช่ ไอ้ผมอันนี้ก็คือฟิงค์เนี่ย อัน F อะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้อะเพิ่งหัดเล่น แล้วก็ฟาร์มไปก่อนครับ ลืมเกมมาก็ฟาร์มไปครับ ผมโชคดีผมได้ผลมืดมีคนให้ไง และอันนี้ก็คือดาบแชงเดี๋ยวผมจะมาสอนครับ ว่าถ้าใครอยากให้ผมสอนหาดาบแชงก็บอกได้ เดี๋ยวผมสอนครับ หาง่ายครับ ต้องไปตีเป็นบอสแชงบอสอะไรอะหรือหาผ้าคลุมอะไรเงี้ย แต่ผ้าคลุมผมมันน่าจะ มันไม่ในกระเป๋ามันน่าจะหายไปอ่ะไอ้เหี้ย มันก็ไม่รู้ดิว่ามันหายไปไหน และทุก1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงมันจะ drop พวกผลปีศาจครับ มันจะ drop ทั่ว map เลย ใครอยากให้ผมสอนหาผลปีศาจก็บอกมาได้ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ผมก็เพิ่งหัดเล่น ได้ไม่กี่วัน แล้วก็ฟาร์มไปก่อนครับ ส่วนเห็นข้างหน้าไหมครับน่ะ ไอ้ตรงนั้นน่ะ เนี่ย มันก็คือเกาะลิง ไอ้เกาะลิง มันก็มีการ สุ่มผลปีศาจ แล้วแต่เวลเรา ถ้าเวลเราสูงมันก็ สุ่มเยอะหน่อย แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มันก็พอสุ่มได้ เผื่อใครไม่รู้ผมก็บอกไปก่อน ส่วนท่าที่สี่อันติอันนี้มันก็คือ เนี่ย เป็นลูกบอลจิจิสีดำอ่ะ อันส่วนท่าสองของหนวดดำแบบผลปีศาจความมืดมันก็ดูด นี่ มันก็อยู่น่ะ ก็ดีครับ เอาไว้ PVP ก็ได้ ฟาร์มก็ได้ครับ ผลปีศาจชนิดนี้ ตกน้ำเลยวะ ผมอยากไปเกาะสุดท้ายไป นี่ EP 1นะครับ มันจะมีเป็น EP ไป EP ไป ผมจะมาเล่น EP 1ก็คือผมจะมาฟาร์มถึงเวล300มันก็เปื่อยๆนะครับ ใช่ เปื่อยๆหน่อย ฟาร์มไปเรื่อยครับ จังหวะฟาร์มมันก็ชิวๆครับ ชิวๆที่นิวยอร์กอะไรเงี้ย โอ้ยเหี้ยไม่โดน ผมไม่ได้เล่นในคอมนะ มันก็แบบ skill มันก็ยากอ่ะไอ้เหี้ยผมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ ถ้าเล่นในคอมก็ถือว่าแบบเก่ง มันจะ skill มันก็จะแม่นขึ้นอะไรขึ้น แบบกดก็กดง่าย ดีทุกอย่าง ไม่มีก็เสียเลย ในคอมอะ ลองฟาร์มไปเรื่อยๆครับ แล้วผมจะไปบอกจุดที่สุ่มผลปีศาจครับ ผมขอฟาร์มก่อนแป๊บนึง ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องฟาร์มครับ เป็นเกมฆ่าเวลาจริงๆเลย เจ็บมันแย่งเราฟาร์มมาไหมเนี่ย ได้เล่นนะไอ้เท่านี้ เรื่องไหนวะเฮีย ห้าไง ห้าไงห้าไง ไอ้เฮีย โดนกูดิ จอกมาก ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ตอนนี้จะเวล75แล้ว อยากตายกูไปฆ่ามันไหมวะ มึงเจอกูแน่ไอ้บาดตบ เอาแอไง กูจัดให้ อย่าลืมรับเคส <laughs> ออกเลยเฮีย เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมโอ้ยเหนื่อยว่ะ ชิวไป ชิวๆที่นิวยอร์ก เดี๋ยวออกมาดูพี่ก่อน แล้วขอฟาร์มอีก สักแป๊บก็เดี๋ยวผมจะพาไป ให้ดูพวก เกาะลิงอะไรเงี้ย ก็ลองฟันดิ ฟันไม่ขาด กองโจรออกปล้น EP 1เอาเรื่องชาติ เอาไว้ออกขอออกไปดูพี่ก่อนแป๊บนึง ไม่มีเพื่อนเลย ง่วงนอนว่ะ ครับจบก็พี่ คลิปก็จบไปแค่นี้แหละ ปวดหัว ผมอยากนอนนะครับก็ขอโทษด้วยก็จบไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ EP 2เดี๋ยวตามมา